แล้วบ่
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายในเพจอ่ะลูก
ว่าให้เขาคืนบ่
หิวแห้งหิวแห้ง แล้วลูกเดียว พี่เลิศพี่เลิศกล้วยลูกพี่เลิศนาโน รถอยู่นี่ลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่เอาให้โอ้หนูหิวแห้งอ่ะตึงตึงตึงอ่ะตึงตึงตึง โอ้หิวแห้งหิวแห้งชื่นใจลูกขอโทษค่ะบอส จ้า
สวัสดี FC
เท
1,000 คะแนน
1,000 คะแนน
สามเข่งสามเข่ง
มันแก้วสามเข่ง แล้วเทแบ่งก่อน
1,000 คะแนนวันนี้คุณพ่อคุณแม่ FC ทำบุญให้น้องหูพับครับ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อ เขาถูกหรือเปล่านะครับ ทำบุญให้น้องหูพับ สีดอหูพับ นะครับเทเลย เทเลย ไม่ใส่เอามาใส่ แต่แมนหิวแห้งเนาะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC สู่ผู้สู่คน
นาโนเดี๋ยวพี่เลิศ
นะครับที่รัก น้องๆช้างนะครับ
ยกไปทางขุนเลยนะ
เดี๋ยวจะถ้าพอยก เอาไปเอาเข่งมาใส่ก่อน
กลัวเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่แมนหิวแห้งเนาะ
ให้พี่เลิศกินด้วย
แม่ครับเข่งละ300 คะแนนนะคะ <laughs> สายตา ยังแมนหิวแห้งเนาะ
เดี๋ยว
เข่งละ300
เดี๋ยวลูกนาโน โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโน
ผลไม้
โอเคเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ครับ คุณแม่คุณพ่อ FC ทำบุญให้น้องหูพับนะครับซื้ออาหาร 1,000 คะแนน ให้น้องๆช้างนะครับให้น้องช้างซุ้มหลังคาเขียวได้รับประทาน
พี่กิ๊ฟ อันนี้พี่กิ๊ฟเพลงไม่ดีทายซอยกัน ไม่ก็ได้ สองสี่หายพวกหาเลยได้ แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวใจเย็นๆพี่เลิศแป๊บนึงนะลูกนะ
โอ้ย ขับรถไถไหม ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินครับอ่ะอ้วนนะ อ่ะอ้วนนะ โอ้ยอ้วนหิวแห้ง
หิวแห้งหิวแห้ง หิวแห้ง มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ล้างแล้วมันแก้วล้างแล้ว สามเข่งสามเข่ง สามเข่งแล้วก็กล้วยเอากล้วยถุงหนึ่ง
ด้วย เดี๋ยวลูกใจเย็นๆโอ้เอ็นโอ้อันลูก เออหิวหิว พี่เลิศอยู่นี่ลูกเลิศ เลิศเลิศอยู่นี่ลูกเลิศเลิศเลิศอยู่นี่โอ้ยทางที่ไก่หูเจทางนี้ไม่ยาวเลย
ไป
อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นกินใจเย็นเย็นลูกกินใจเย็นเย็นไหนพี่เลิศ
ขี่โลขึ้น ไป
คุณแม่สุมาลี 100คะแนนขอบคุณครับ
พวกกาวไปให้พี่เลิศ พี่จิ๊บ
นี่
เลิศอย่าแทง
ปล่อยโสเลยปล่อยโสเลย
เลิศเลิศอย่าจิ้มดาบพี่เด้อเลิศเลิศเลิศอย่าจิ้มดาบพี่อ่ะเลิศเลิศอยู่นี่ลูก
จะบ้าหรือเปล่า หาผมวิ่งไปนู่นล่ะ เอ้ย
อ่ะเลิศเลิศอยู่นี่ลูกเออกินกันหน่อย อุ้ยหลานหิวแห้งนะอู้หลานก็สวยหิว
โอ้ พี่น้องเอ้ยมาพ่อเด้อ
เดี๋ยวพี่ไปจัดกล้วยให้
คุณแม่สุมาลีกล้วย1ถุง
ไอหวน ไอหวนเก่งกระโด สร้างตำนานทุกที่
ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอน
ไม่ว่าจะตกน้ำหรือนก ได้ทุกที่ส่วนมากจะนกกว่าตกน้ำ
ต้องส่งไว้ก่อน
ฮัลโหล
โอเค
ของใคร
นี่กล้วยคุณแม่นะ เดี๋ยว
กินไปสร้างมึงเนี่ยอ่านว่า
แม่นี่กล้วยคุณแม่นะคะ
แม่มนกับแม่เพย
แม่คะอันนี้กล้วยคุณแม่สุมาลีนะคะเดี๋ยวแบ่งน้อง
แม่พลแม่มนแม่เพยแม่เดือน 1,000 คะแนน
อ่ะ
โอเค
อ่ะพี่เลิศกล้วยลูก
ครบแล้ว 1,000 คะแนนต่อไปของคุณแม่สุมาลี
ต่อไปนี่ค่ะ
100
100
ไม่1,000ยังไม่ครบไง
อ๋อยังไม่ครบเดี๋ยวกล้วย
1,000 100 ก็ต้องเอาของคุณแม่สุมาลีมาอีก
อ่ะได้ค่ะ
โอเค ขอบพระคุณนะครับอุดหนุนช้าง หิวโซ คนละ1ป๋องจ้ากำนันโอนเข้าร้านทเวนตี้แล้ว
จุ๊บ
200
โอ๊ย
1 2 3 4ป๋องละ50
อะไร
บาทใช่ไหม
กินกล้วยวะ
เอาเบียร์อะไรป๋องละ50 บาท
เอาวะเอากล้วยวะ
เบียร์อย่างป๋องละ50อ่ะพี่กิฟ
หิวหิวหิว
ไปเอามาเนี่ยไปบอกเขานะเอาเบียร์ป๋องมา4ป๋อง ลีโอป๋องละ50
หวานเฉย หวานเฉย
โอ๊ยบอ
อะไร
สมันแก้วบอกกินสิกินกล้วยอ่ะลูกอ่ะโอ้
เบียร์บอกกิน
อะไร
มาไกลเลย
เนาะจะกินกล้วยเนาะ
ไอ้ตกมันนั่นนี่
พอแล้วพอแล้วลูก
ตอนแรกไอ้เสือจะขึ้นมาด้วยนะ <laughs> ไม่
แม่อาเพื่อนเลยที่
ให้ไอ้เสือขึ้นนะ เสือบอกมาเขียดใจแท้พี่น้อง โอ้ยอยู่ไก่เลือดรักนะวะนี่ เรียนรู้วิชาเลือดรักแล้ว ไม่ยอมพ่อเสือเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฮักคือเก่าว่าล่ะ
ฮักคือเก่าอะละบัวเอ้ย
คือเก่าว่าล่ะ
มื้ออื่นพอเสือบอกเจอกันนะบัวมื้ออื่นเนี่ย เห็นจะบอกเจอกันหลายเจอแล้วไม่เจอที
มึงไงอ่ะพี่มึงขึ้น
อย่าหวังพี่อย่าหวังสูง
บอกจะเจอกันตั้งแต่วันอะไรวันอาทิตย์ที่แล้วแล้ว
หวังสูงว่าผมจะขึ้นอับมวยพี่อ่ะ
ไม่เจอที โทรบอกว่าเขียดแห้งว่า มันสิเห็นว่ามันถอยมันสิเห็นว่าอุ้ยเขียดแห้งว่า <laughs> เขียดแห้งพี่น้องมาฝึกกันเถื่อพี่น้อง <laughs> หอดเวลาโอ้ยเศร้าเขียดแล้ว <laughs> มันยังไงหัวมันยังไงถอยบ่ถอยจิกถอยจิกเลย
บอสอาไป อายืนอยู่บ่ง่าตักไว้
เออ เออเออ
ยกมันบ่ยอมไม่ขึ้น
ไม่ยอมไปคืนเลย
มันอาบมันจะเป็นว่ามันลูกหัวมันหนีแต่ตามันไป
โอ้
โอ้เขาเลย
นัตติยาโอ้แม่นัตติยา ขอบพระคุณแม่นัตติยาครับ ขอบพระคุณแม่นัทนะครับคนละ ขวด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 ละป๋อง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 ขอบพระคุณแม่นัทไปอย่างสูงครับเมื่อวานยังเห็นขี่กันอยู่เลย เมื่อวานไม่ใช่วันนี้ครับ <laughs> เมื่อวานยอมอยู่วันนี้ไม่ยอม
เว้ย
โอเค4กระป๋องโอเค
แล้วก็อยากกินมา
โยนไปหาโยนขึ้นไปหาเลย
เลิศลงมาได้นะ
เอาผลไม้เพิ่มเติมได้นะเอาผลไม้แม่สุมาลีมาหรือยัง
พี่เอาเดินพี่ไปเอาปุ๊บ
ผลไม้แม่สุมาลีพี่ไอ
พี่เดินมาปุ๊บพี่ยื่นให้เลยพี่ไม่ต้องพูดได้ไหม
จ๊ะ
เอาเจ้าเอาถุงนึงนั่นน่ะเอาไปให้ชื่นใจตัวริมสุดนี่เด้อ
หัว เจ้าเพีย
นี่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ริมสุดนี่เลย ของแม่สุมาลี
พอไม่เงินกันแล้วก็ได้
เดี๋ยวหัวคอแห้ง
เอาถุงมาเลยถุงเอาใส่ถุงมาเลย
เอาเกาะ
อ้วนอย่าหันมาเด้ออ้วน
นี้
เออสายตาเขาไหม
มันไงได้เจ้า
เออ
หมอโน่จัดการดิ
อ้วนเอ้ยอ้วน
ถุงนึง เขา
เอาทีม
เฮ้ยอะไรพี่ปวดอะไร
ยี่อะไร
พี่ พี่เร็วๆพี่
ขอบพระคุณนะครับที่ทำบุญให้ น้องช้างที่ตายไปนะครับ
ไป
ขอบพระคุณไปอย่างสูงขอบพระ
ปฏิเสธนะพี่เหรอ
ค่ะเอาเรื่องพันนึงก็จะมีกล้วย
ครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
1,000เนาะครบแล้ว
ครบแล้ว
เพราะนี่ไง3 เข่งแล้วก็กล้วยถุงหนึ่งแล้วก็ของแม่สุมาลีให้ชื่นใจนี่ไง100ครบแล้ว
ต้องเอาน้ำมาจ่ายเนาะของบางต้น
อย่านะคนเอา
ผลไม้ให้น้องช้างได้นะครับ
แล้วว่ามันจะได้
นะภาษา
โอ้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 จะเป็นยางไก่สร้างไหม
โอ้
กำนันไม่ไปดูช้างใกล้คลอด <laughs> โอ้ยไม่ฟังดอก
มันใจแห้งขึ้นพากันมันใจแห้ง
เออ
นี่แล้วว่ะ
สรุปหายแล้ว
ปกติก็เป็นอย่าง
<laughs> บอเสามานี่หายแล้ว
โบ
ขี่แล้ว
ลูกเขากลับตัวครับ
อ๋อลูกกับตัว ลูกเหลืองใช่ไหม
นะ
ลูกเหลือง
บ่เกิน14 กุมภาพันธ์นะเอา
ลูกเหลืองลูกเหลือง
ครับพวกคือ14 กุมภาพันธ์
บ่เกิน14 กุมภาพันธ์เอาชั่ว
บังเอิญซีกูมา
แหม
เดี๋ยวมันรถแห่มาเลย
โอ้ยเจ้าฮาวาอะไร
เอา
ไอ้ไฟตัว FC อยู่
เฮ้เลยตัวเนาะ เฮ้เลยตัวเนาะ แม่ข้างนอกเราจะพันแม่น
FC มาตัวกันหลายตัวแล้วตัวอีกเขาออกลูกอ้อมคางอ้อมเอวเมื่อไหร่
ปีนี้เอามาหาพี่ ก็มาหากันที่เก่านั่นล่ะ
เอออ้อมคางเมื่อไหร่
เออก็หากันที่เก่านั่นแหละ มันไม่ได้กินได้กิน
ชี้ฟ้า
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี้พาเจเจโอ้ไม่ใช่เจเจ พาน้องช้าง ออกมา รับประทานอาหา
ยาย200 พี่ค่าขนม
ร ครับ
ไม่ไปรอส่งหนูตอนที่ไหน
ได้สนใจเพิ่มเติมได้นะครับกล้วยถุงละ100 คะแน
รู้อ่ะ ขนาดไม่กับผมมา 200อ่ะ
น นะครับสนใจเพิ่มเติมก็แจ้งเรามาได้เลย
อีกเหรอคะ
ครับให้น้องช้างขอบพระคุณออเดอร์นะครับ ที่ทำบุญให้น้องหูพับ น้องหูพับก็
อนาคต
ช้างป่าศิลช้างป่านะครับ
เย็นๆบ่มีไผแย่งอีหลาดอก
ในระหว่างเคลื่อนย้ายก็
บ่มีไผแย่งหนูดอก
ไก่
ในระหว่างเคลื่อนย้ายก็น้องได้เสียนะครับน้อง
เอาขึ้นรถยึดกินยาขึ้นรถ
โอ้โหแซ่บเนาะมาสู้เลยเนาะ
ผิดเดี๋ยวเรา กล้าเขาเราเข้าไอ้ไป
เมื่อคืน
คันว่ามัดพี่จะสี่นะเขาขึ้นไปปั๊บเขาล็อกเลยล็อกเลยใส่
เอ๊ะมันจะเพิ่งอยู่แล้วก็ดึง
ล็อกกินเลยกันลงแล้วมันก็ล็อกข้างล่างเลย
พ่อบอกว่ามันก็ ไม่ได้เดียว
บอกให้ขึ้นนะ
โอ้พ่อมันยับไปอีกจะเกาตาพอดี
ยังแต่ยังเปลี่ยนไปตัว
กล้วยกันได้ของข้ามอีกแล้วซื้อ กินกล้วยกันได้
เอ้ยมันจะตัวอะไรมาเป็นกินเลย
ผลไม้เพิ่มเติมได้นะครับ แล้ว FC ที่สั่งหน้าเพจอะถ่ายรูปเขาดูยัง
อ่ะ นี่ค่ะถ่ายรูปแล้วยังป้อนอันนี้โน่ยิง
ถ่ายรูปหรอปะ
กล้วยลูกกล้วยโอเค
แซ่บเลย
จะไม่ต้องได้ทำใส่พี่
เห็นก็ไปทำใส่พี่
โน่ครับ
โอ้ก็จะบาดนู่น โอ้
ย่าพอเห็น
เราเห็นเป็นคนน้องชื่อหยอกพี่เร็วจัง
หญิงเข้ามาคนอ่อนโยน
สร้างวัดใดเขตได้สร้างวัดใดเขตดอกสร้างหุ้นหวย
หญิงก็รักคนอ่อนโยนเนาะหญิงเนาะ
ลูกไป เติมเลย
ไปไม่
อ่ะพี่เลิศ
โอ้ย
ชื่อเลิศบอกว่ากินดอก
เออหนูถอย
มาแล้วลูกกินใจเย็นๆลูก
น้ำเพื่อไอ้น้ำลูกค้าซื้อน้ำ
พี่ใครพี่คะ เอามาแพ็คใส่รถ
ขอบพระคุณนะครับแม่นิรมนแม่เพย นะครับ
กูนี่พัดดี
แล้วก็ท่านอาจารย์ ครับ
ไปโยมเราเนี่ย แล้วเขาได้กิน นะ
เอฟ
ที่นั่น
ที่ ครับซื้อผลไม้ให้น้องช้าง ขอบคุณไปอย่างสูงครับ
ดูที่ใครอ่ะตรงนี้ดังอยู่ดี
ผมหมดแล้วแม่หมดแล้ว ก็ขอให้น้องหูพับนะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับมาเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นนะครับ ก็ เกิดขึ้นไปแล้ว เป็นบทเรียน ครับ
น้อยน้อย น้อย แต่สีหลังไงนะห้องแต่พอจะย่ำตรงใส่เต็มหัวของ
ไม่พอเร็วพออีกแล้ว
ปัญญามขอน่ะขอดีปัญญามให้เขาใกล้นะบ่ให้เขาใกล้ หือ เลี้ยงมาแต่น้อยหอนใหญ่
แม่น
เออ
พอเสือสู้เครียดอะได้สองเทื่อได้บัว สองเทื่อได้พอเสือสู้น่ะเครียดแห้งอะได้
นี่ พ่อย่องอีก อย่าเว้าอย่าเว้า
เดี๋ยวไปเอามาให้กินไปเอามาให้กินจะเบาดุ
อย่าเว้า
อะบัวเต็มหน้าเต็มตาเลยดิเว้ย ท่านใดซื้อให้น้องช้างไหมครับอีก5 นาทีน้องช้างจะกลับบ้านแล้ว เพิ่มเติมได้นะครับ
ประมาณนี้แต่มากสร้างประวัติสร้างตำนานทุกที่ที่ลา
ขอบพระคุณแม่สุมาลีด้วยนะครับ
ทุกคืน เมื่อเวลาเมาก็จะหนหวยตกไม่ตกน้ำ ก็นก
รักกันรักกัน
ไม่นกก็ทุกฝุ่น
รักกันรักกัน
ตลอดน็อก24 ชั่วโมง
เพิ่มเติมได้นะครับผมเพิ่มเติมได้
ไม่นกก็นักเลงเข้าหาช้าง
พี่บัวยังไม่หิวเลยก็ยังไม่อิ่มเลย
อ้ายเก่งกระโด
นะ
อาบัว
สุดท้ายคืออ้ายเก่งกระโด คำพูดสุดท้ายที่จะนกอ้ายเก่งกระโด คำพูดทิ้งท้าย
ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุน
อ้ายเก่งกระโด
เข้ามาดูไลฟ์นะครับ
นอกจากนั้นก็หลับเลย
ก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะครับขอให้เฮงๆปังๆมันๆร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเลย
ไม่รู้เรื่อง
ครับที่ไหนขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนนะครับ เอากลับบ้านได้เด็กกลับบ้านได้ เอาขอบคุณเอ้ย200
เสียงดีๆ
200
ครับ
พี่ไอ้ พี่ไอ้
เสียง
แม่ตาบันพี่ไอ้
เสียงนั่งไหม
เอากล้วยหน่อยพี่กิ๊บพี่กิ๊บเอากล้วยเนี่ย
เสียงนั่งไหมเอ้ย
2 ถุง เอามาให้เลยเอามาให้เลย
เก็บ
ถุงละ4 หวีถุงใหญ่เลย
โอ้ โอ้
ขอบพระคุณนะครับ ที่ใช้ดีเกินหน้าโน่นว่ามีดอก
เอ๊ะ
เอาใส่กล้วย
ครับเลยเยอะนะ
แบ่งกันกินเลย
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้ชายรูปหล่อ
ฝ่าวโยนฝ่าวโยน
ผู้ชายรูปหล่อพี่บัวผู้ชายรูปหล่ ตอนนี้กดดันแล้วพี่บัวกดดันอย่ากินเยอะเดี๋ยวมันจะตกมัน
โอ้ยหรอกเมียน
เอาฝากป้อน
เดี๋ยวใหญ่ไปทางหุ่นก่อนทางสีพอแล้ว
พี่จิ๊บมาบีให้สร้างกินนะ
ไปกินได้
มาทางนี้
กันเที่ยงที่นี่
เปลี่ยนที่แบบ
เสียงขอบพระคุณคุณแม่ตะวันนะครั
มาชื่อให้น้องกินด้วยลูก
บ ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับคุณแม่ตะวัน
อ้าว
เดิน ใส่เลย
โนอยู่นี่ลูกโนโนโนอยู่กับพี่ ยิงยิง
กินทุกอย่างเลย
โนอ่ะลูกลูก
แม่ตัวใหญ่เกิน
ช่วยให้น้องกินด้วยขอโทษค่ะโอ้ ให้
พูดนะวะเนาะ แน่แน่
เลิศนะลูก
แน่
ไม่ใช่นะลูก
โอ้โหนี่กู
เพิ่มเติมได้นะครับอีก1 นาทีจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะข้าม
มวยแล้วมวยมามวยเจ้า
พี่บัว เอาขอบพระคุณแม่ตะวันขอบพระคุณแม่ FC กลับบ้านได้เลย
เดี๋ยวนี่
เอากลับบ้านได้เลยกลับบ้านได้
โอ้ย
ออกเดินออกกำลังกายกลับบ้านได้ น้องช้างกลับบ้านแล้วนะครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
บ๊ายบายบัวบาน
พอแล้วอ้วนพอแล้ว
โอ้สูงใหญ่มากเลย บัวยังไม่อยากไปเลย
แล้วพี่หา
บัวบอก
จะขอของกินอีก
หันมามองอะ
สูงมาก
ยังไม่ท่านอยากไปเลยพี่น้อง
พี่บัวอยาก ไม่เชื่อ
ไปแล้ว ขอบคุณแม่เพยมณีละมนแม่เดือนแม่สุมาลีแม่ตะวันนะครับ มีงานหลาย ก็สิมาซื้อครบ500
500 เออว่าเจ๊ก็500
ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณหลายๆ ครับ โอ้ร้านนี้ก็บ่เปิดไฟแล้วเนาะร้านนี้ก็ได้ เปิดไฟก่อน
มวยคู่เอกเกิดขึ้นแล้วมวยคู่เอก
กดเปิดไฟนะครับ สว่างสวัยทันใด ตกแรงมากกล้วยหายเบิดเลยพี่น้อง เลี้ยงกล้วยให้ไหมนะครับ เลี้ยงกล้วยให้ใหม่หน่อย ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบพระคุณแม่นัดด้วยนะครับ ที่ซื้อเครื่องดื่ม นะครับขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าหมื่นเท่าล้านเท่าเด้อแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับเวรขายผลไม้ สวัสดีครับ
หัวแบบหัวใหญ่เลยอะแต่ไม่เห็นผัดไป
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว2 ถุง